อยู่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 
แม่นบ่
ถึกมองแล้ว
อุ้ยปลาคอใหญ่ <laughs> ได้อยู่
ไปทิมแล้วนี่หลายโตทิมสองโต
บังดูหน่อย ยังดูหน่อย บังบัง
มันต้องใส่มอง นิ้วเข่า
โดยกับสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุสุคนเด้อ โดยมาพบพ่อกับน้องลาตี้พี่น้องไอ้พบพ่อช่วงยาม อ่าบรรยากาศบดๆพี่น้องเนาะพอดี ไอ้เก่งพามาใส่มองพี่น้องไอ้มาใส่อยู่แถวปากท่อนั่นแหละเนาะเป็นปากท่อแบบ น้ำมันไหลมาจากทงไร่ทงนาหั่นนะพี่น้อง แต่เก่าก็มาใส่เบ็ดมาหาสอนปูสอนปลาเนาะแต่ช่วงอยู่เตาถ่านพี่น้องแต่ว่า มันก็บ่ค่อยมีปานใดแหละช่วงนี้ก็แต่เก่าแล้วปลาเข็งปลาขอเนาะ แต่ว่ามีแต่ช่วงยามฝนตกหั้นนะพี่น้องช่วงนี้บ่ปานใด พอดีว่า ไปอัน เอามองมาแล้วก็ไปยืมของเพิ่นดอกพี่น้องบ่แม่นของเฮาดอกเพิ่นบ่ได้ใส่เห็นแต่ปลานางเพิ่นมักใส่อยู่ในหนองเนาะ ของอันลุงแหล่พี่น้องไอ้ของครัวบ่บนพอดียืมมาใส่ลองเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใด ส่วนหลายไอ้เก่งเพิ่นสิใส่แต่อยู่บ้านเพิ่นพี่น้องเอ้ยใส่อยู่บ้านนั่น เมื่อบ้านแต่เก่าก็ ไปใส่กระถือพี่น้องปลาอยู่ในเซเนาะแต่ว่าอันนี้ เป็นปลาแคมทอแคมนองนี่แหละบ่ฮู้ว่าสิมานหรือบ่ <laughs> มานั่งท่าเพิ่นอยู่ เฮาใส่ปะไว้โดนเติบพี่น้องเอ้ยก็มา มายามเบิ่งถ้าดูนั่งท่าก็ได้ แต่ว่าแถวบ้านเพิ่นหาได้พี่น้องแถวนี้ยังบ่ฮู้คนหากินก็หลายเนาะอันหว่านแหอีหยังหั้นน่ะเฮาก็บ่มีของเฮาเอง ไปซื้อก็แพง เพิ่นกำลังใส่ตอนนี้เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเพิ่นเนาะ ว่าอาทิตย์เบิ่ง น้ำก็หลายยังหลายอยู่เด้อนี่ มันไปฮอดพู้นแล้วน้ำก็เนาะฮอดป่าพู้นแล้วพี่น้องเป็นห้องลงไปเลย
เอามังกรมันจะมีป่าบ่
ลองเบิ่งเนาะว่าสิมานอยู่บ่
ขนาดนี้นะ
ลุ้นเบิ่งลองเบิ่งว่าสิได้อยู่บ่
ลองมา ลองปรับนี้
<laughs> น้ำมันไหลมาจากทุ่งไร่ทุ่งนาเพิ่นพี่น้องเอ้ยทางนี้ก็พู้
ไม่ไปไหน
เออ เดี๋ยวเอ้าปลาคอปลาคอ
มีบ่
เนี่ย
ไล่ใส่สีติดอยู่บน
เออมันไต่กันเถอะ
โอ้มันแล่นกระเทิงฟ้า
คักเนาะ ปลาคอพี่น้องเอ้ย เห็นปลาคอ
มัน
เออมันอยู่แถวลุ่มได้
อยู่พื้น
เออเห็นอยู่แถวนั้นแหละ อืม
ลองลอง
ปลาสอกปลาซิวอีหยังน่ะมีอยู่พี่น้องแต่ว่า
มันก็ใส่เสื้อไปลงมา โอ้เว้ยนิ่งก็พอหลุ่มเนาะ
เออ
ก็นิ่งไปหลุ่มสุดสุดสุดคลองนี่
อ๋อ เพิ่นกำลังอั่น หาบ่อน มัดใส่อยู่พี่น้องเอ้ย
หาเห็ดแล้วก็สิใส่โค้งไปโค้งมาให้มันแบบว่า ให้มันไปใส่บ่ได้นะ
<laughs> มาใส่หม้องเพิ่นกันพอดีใส่เนาะบ่ได้ถึงขั้นว่าใหญ่โพด
มอง มองอย่างมองสามบ่
แม่นบ่
น่าจะเป็นมองสามเส้น
เพิ่นบ่ได้ค่อยใส่พี่น้องเห็นป้านางใส่เตาถ่านก็บ่ค่อยได้เพิ่นเลยบ่ค่อยใส่ <laughs> ป้านางและเห็นลงเตาถ่านเลย
เรามาใส่โน้ตแล้วบ่
แม่น
เลยมา ทางมามัน
ปลาปลาซิวเนาะ
มันเอ้า ดึงได้ไหมบ่
มันหลุดบ่
แม่ดึงได้บ่
เออเบิ่งเอาใหม่ดึง เด้อ
เออบ้านนั่นแหละครับไปซักในแค่ อ่านั่นแหละซักลงดินเลย
ๆได้บ่
แม่แม่ซักลงเลย
อือมันซักไว้ได้เอออยู่พี่บ่
เอาได้ก็ได้ ยึดมาพออยู่สัวข้าวนะ
อย่าเพิ่งเด้อ
เออจะจะจะไว้ก็ได้ตาสำนันแหละ
อืมได้อยู่
ใส่ผมไปผมมาป้อยาวเติบแล้วว่ามอง
<laughs> คิดว่าน้อยติ
นี่
ใหญ่อยู่เด้
พอมองมันสั่นๆใช่หรอ ใส่ก็ใส่ก็
ได้บ่ อืม
ปลาเกิดในโถนี่บอกว่า
แม่นมีแต่ปลาขอเนาะปลาขอน้อยบ่จ๊ะ โอ้
ตัว
เด้ฮะลงมาคือเก่าเลย
ปลาขอบ่
จะจะเลี้ยวเบิ่งทางหลังจ้ะนะ
ปลาบ่
<laughs> ลงมาในท่อนะ เด้พี่น้องเงาๆนะ ปลาขอ
รุ่น ใส่ปลาไว้
อืม เด้
ปลาอยู่ที่นี่เลย เอ้าปลาบ่อันนี้นะ
แม่นปลาขอ <laughs>
จะข้างไป
มาลุ้นมาลุ้นพี่น้องเอ้ยสิได้อยู่บ่ <laughs> มาลุ้นเบิ่ง ปลาขอน้อย
ปลาน้อยตัวนี้แหละ
ช่วงยามฝนนี่ มาลัดนี่ได้เด้
นี่บ่
มี แต่เก่าเราบ่ได้ค่อยได้หาดอก เห็นเพิ่นหาก็ได้อยู่ได้ มันไหลลงไปทุ่งไร่ทุ่งนาเพิ่นพี่น้องทางนี้ก็ เพิ่นเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเพิ่นก็ใส่โต่งอยู่เนาะตามปากท่อทุ่งนาเพิ่นอันนี้มันก็ไหลได้ไหลลงมาได้ทุ่งนาเทิงพู้นแหละมีทุ่งนามีหนองอิหยังทางเทิง เป็นป่าปูปลาธรรมชาติเนาะแต่เก่าเฮ็ดไร่เฮ็ดนาทางเทิง เลิกเติบเนาะ
แม่
ใส่แล้วล่ะบ่
ใส่แล้วแล้วมันอยู่สำนีบ่ได้ใส่แล้วมันหลุด
เออ เพิ่นมัดไว้แล้วพี่น้องพอใส่พอแล้วว่าเพราะว่า มันสุดส่ำนี้เนาะเด้นี่ปลาบ่อนนี่
ไป
กี้นี่
ปลามันยัดมอง
อยู่ในนี่เลย มีแต่ปลาซิวเนาะ ส่วนหลายปลาซิวได้บอนๆนี่
นี่
ตัวนี้นะนี่
ลบง่าย
มาพี่น้องปลาคอ ใส่กระตุกไว้ก่อนเนาะ เอานี่
มา
จับเอาของอะไรนี่นะบอกข้างนี้บอกโคตรโคตรแต่อันนี้ใช่
แม่นเอาตั้งหัว มาแม่น กดเป็นหมดเลย
มา
ปลามีแล้วมันหากบดอยู่
มองใหญ่โพดเนาะ ปลามันใหญ่บ่หรือว่าจังได
มองใหญ่กว่าปลา
เออโตปัดปลาปัดตัวน้อยเนาะ ได้ปลาขอแล้วพี่น้อง
สี่ประมาณเอาประมาณสองเส้นครึ่งจ้ะ
เอิ้นปลาหยังจ้ะ
สามเส้นฮะ
ปลาหยัง
ปลาปากก็บ่มี
ปลาเออเพิ่นเอิ้นว่าปลาปลาหยังวะ
คือแบบเพิ่นเอิ้นกันว่าปลากระสูบหรือปลาหยังอยู่ไทย มีแดงๆทางเฮาน่ะสิเอิ้นปลาดอกงิ้วอยู่ประเทศลาวน่ะ
ได้พี่น้องตัวใหญ่เติบ บ่ทาง ปลาดอกงิ้ว
แม่น
เออ
ประเทศลาวเอิ้นปลาดอกงิ้วอยู่พุ่นจักเพิ่นเอิ้นปลาหยัง
ถือแค่เอาหัวมันออกก่อนเบิ่งก่อน
เอาหัวเข้า
แม่นซะ
เอามาขึ้นทางเทิงโขนไป
เออได้อยู่
<laughs> หลุดปั๊ม
เด้ ได้สองโตพี่น้องเอ้ย
หากระใส่แล้ว
ฮักกะใส่แล้วฮักกะใส่แล้วเห็นถือก็เลยว่ายามก่อนบ่ได้เอาขู่มาได้ไว้สิป้าไว้แป๊บหนึ่ง
มันเป็นมายา เป็นกบถือกินน่าบ่อยู่
แม่นบ่
มันบ่หุ่มเอาบัดเดียวตอนมันถือกบ กบก็มาถือตรงนี้
กบก็ถือคือกันแต่ว่าหลุดไป
มันบ่ <laughs> กบสางมอง
เออ นี่เอามัน
นี่แต่ใส่เพราะว่ามึงสิไม่ไหลขึ้นมาเบิ่งเด้อ
ใส่ปลาไว้เบิ่งก่อนเนาะ
โอ้ปลามันอยู่ลูก
ทางลมพู้บ่ อีหยัง
โอ้ยปลาน้อย
<laughs> คิดว่าปลาใหญ่
นี่ใส่ปลาไว้ เอาไปไล่เบิ่งปลาก่อนนะแป๊บนึง ปลาอยู่หลุมเลย
อยู่ทางลมพู้นเนาะ ไม่เป็นไรนะพูดมาเลย ใส่ปลาไว้พี่น้องเห็นถือก็เลยว่ายามเลย พี่น้อง
อันนี้
เพิ่นได้ปลาดุกได้ปลาดุกตัวใหญ่บ่
ปลามองอยู่พี่ปลา
อือ
นี่ดิ
ไม่ใช่ เออนี่ไป มันไปไหนเอาจับได้ไหม
คือไวแค่นี้
เอา อย่าเผา
ปักมือเจ็บเทหลุนนี่
เจ็บเด้ตัวน้อยๆนะ
ปลามันอยู่ในพืชอันนี้นี่
เออมัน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 อยู่บนนั้นนะ ปลาปลาดุกพี่น้อง
ถ้ามันมองไว้ใส่ลงมาพี่
ขอนเข้าไปเลยได้บ่
ปลาพากันกาว่าสิเอาจากน้อยหนึ่งพอได้ใช้แจกใส่ผัก
โอ้ แม่น
นี่สิงมเมืองน้ำจ้ะ
เพิ่นจกเอาในหูเลย <laughs> แม่นบ่
บ่มันเห็นว่าตื้นก็เลย
มันเป็นห้องเนาะพี่น้อง ได้สามโตเลย
<laughs>
ปลาขอแล้วก็ปลาดุก
ถ้างมเหมือนตื้นถ้ากวนแล้วมัน
อืม มันเป็นมันเป็นห้องลงไปหลุมพุ่นแหละ
งมเหมือนกันเด้อไล่ปลาขึ้นไปเทิงให้มันถึงมองก่อน
ไหลปลาแล้วเพิ่นว่า
โอ้ยปลามันก็ขึ้นแล้ว มันเป็นผง
มันเป็นห้องเนาะ
แม่ทั้งพื้นมันก็ขึ้น
แบบนี้แหละมันหลักลี่อยู่ในตามรู
มันเล่ย้อนบ่ขึ้นซะ
เออ
เนี่ยไปแถวก็เห็นนั่นแหลนอยู่
พอได้แกงใส่ผักพี่น้อง
กระปูก็เพราะกระปู
<laughs> แกงใส่ผักกินแซ่บได้
แล่นอยู่กระปูก็
ปลาธรรมศาสตร์บ้านเฮา มองก็ใส่อยู่เทิงพู้นแหล้วเนาะ
ไหลปลาไปก่อนเด้อ ขอไหลปลาไปก่อนแป๊บ มันทางเห็นแล้ว เท่าไหร่เขายังมันหักสีเข้าหู เขาลี่ ไหลปลาไว้ก่อน เห็นแต่กระปู
กระปูนะคือสิมีอยู่มันเป็นหูเนาะแถวนี้เนาะ
นี่
เอ้าพี่น้องเห็นอีกแล้วเห็นอีกแล้ว
ออกตัวหนึ่งตัวไหน
แม่นวะ
ออกซ้ำตัวหนึ่ง
ป้ายัง ป้า อุ้ย
เอาเลย
ป้าพี่น้องปลาคอ
มันอยู่ในพื้นพี่น้อง
ป้าใหญ่เติบ เพิ่นเพิ่น
มาสิคุ้มไหลขึ้นไป
เพิ่นได้
ปลา ที่ตัวใหญ่ก็
บ่ได้เข้ามองได้พี่น้องไอ้จกเอาเลยอันนี้นะ
โอ้ตัวใหญ่ออกซ้ำ
เอ้า แม่นบ่
แม่น
โอ้
เอายังยังแต่ปลาเข็งเอาเอา
ปลาเข็ง
เอาไหลเอาอย่าง
โอ้พี่น้องเบิ่งเบิ่ง
โอ้ตัวใหญ่เมื่อกี้นี่
ปลาเข็งน้อย ได้แล้ว
เสียดายเลย
โอ้ใหญ่เนาะ นี่เซยพี่น้อง
งมมือเดียวนะ คือเราไม่สิบมี ต้องมือเดียวซะ อ่ะเดี๋ยวไหลใครเข้ามา
ไล่เข้าใหม่วะ
ห้ามกวนมันก็เข่ามันปะ
ปลาโค ปลาบ่เข้ามองเนี่ยพี่น้องไอ้คนหาเลยได้บัดนี้
ปลาพอขึ้นไปพุ่น
ปลาบ่ขึ้น
คนเอา
ปลาปลาขอผัดไปเนาะปลาคอใหญ่ผัด
เอาตัวบางใหญ่อีนี่ ลองไหลขึ้นเบิ่งก่อนแล้วจะงงมา
ไล่ไล่ปลาเบิ่งก่อนพี่น้อง
เออมันบ่ขึ้นมาเนาะ
อยากลงไหลลงหลุมบ่จ๊ะ
มันบ่ขึ้นมาพี่
ทางหลุมมันเป็นห้องน้ำเด้
นี่ใส่ปลาไว้ตัวแรกมันสิแล่นขึ้นมาเองนะ
แม่น ใส่ปลาไว้พี่น้องมายามเบิ่งบัดนี้ค่ะ ปลาได้จักโตแล้วนี่
โอ้ย อู้หลุดบ่นะ
แม่นบ่
หลุดมองหลุดมอง
ปลาหลุดมอง
อยู่บ่วะ
อยู่บ่ บ่อยู่
ปลาปลาขอบ่อยู่อยู่แต่กระปู
อืม ปลาขอมันเป็นอะไรเนาะ
น้อยนักมันสิอยู่นะมีแต่กระปู
เออ
ว้า
มันมันหลุดไปพี่น้องเอ้ย
บ่อยู่เฉย นี่มีแต่มกเข้มไว้ให้มันมาของ แล้วเอาอยู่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 
แม่นบ่
ถึกมองแล้ว
อุ้ยปลาคอใหญ่ <laughs> ได้อยู่
พากันมาหาไปแกงเสร็จพักเก็บถุง
ปลาพี่น้อง พอได้แกงใส่ผักเนาะได้บ่หลายกะ
จักโตแล้ว
ได้หลายโตเติบไปได้ว้า
นี่ เอานี่สิโยนกันเด้อ
แกงไปไกลๆหน่อยเด้อ ว้าพี่น้องเอ้ยหมานอยู่หมานอยู่ ปลาคอน้อยเด้
แต่ว่ามองผัดใส่มาบ่
ตัวน้อยเนาะ
มองใส่มาบ่ฮอดพี่
อืม
ฟ้าน่ะคันห้ามบ่จุกไหลมันบ่ออกเลย
ได้หลายตัวเติบอยู่
อ้าหอยผู้ใดมาตึกเบ็ดนี่
เขาจะมาหาตึกเบ็ดไปจาก
นี่อยากเป็ดเพาะ
พอได้กินพี่น้องเอ้ยได้ได้กินคาบหนึ่ง <laughs> ได้อยู่
มันไหลปลาออกจากมองก่อนมันพื้นดินนี่
ลองหาแบบใหม่ครับพอได้อยู่ บ่หลายปานใด งมหาเบิ่งตามห้องเลย อย่าเข้าตัวใดมันเข้ามองผัดมันหลุดไปเนาะ
นี่มาขอนมันอยากอยู่
แม่น
วางนี่กับป้าแหล่งเป็นแหล่ลงอยู่แต่
กบกระถือก็ยังหลุดไปพี่น้องเอ้ย
แปลกที่จะ มันเข้าหลืบนะ
เออ
เข้าหลืบหินแบบนี้
มันมีอัน
มีแต่แบบป้ามันแหล่นเองมันอยากได้
เด้อ ส่วนหลายก็ปูพี่น้องถือเราก็เก็บออก เกาะมองขาด
ห้องหาไหลเอา
อืม
ทำบ่ไหลเอาไว้ได้กินมาออก
<laughs>
คือปลาดุกเดียวแต่วะ
ปลาดุกบ่
นี่
เอาระวังนะมันอันนั้นมือใด
อ่าได้ละ
ได้แล้ว
ได้ละ
<laughs> คอยเอา กระดุกอยู่เทิงพี่
เจ้าจะเอาใส่ได้ป่ะ
ได้ อย่ามันปากมือ
<laughs> มองไง
มองใหญ่กว่าปลาปลาตัวใหญ่แกล้งมันเลยแกล้งไกลๆ
นี่ นี่ สอง <laughs> อ้าว เอานี่ไหม
บ่ได้เกาะมือจ้ะบ่
บ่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 
อืม ใหญ่เติบพี่น้องพอดีซ้ำนี่นะ ปลาดุก เฮาย่านมันปักมือเนาะเฮาต้องจับแน่นๆนั่นนี่นะ ได้ปลาดุกอยู่พี่น้องเอ้ยพอได้แกง
มึง
บ่อยากเข้าปานใดเราต้องหาเลาะเบิ่ง
หางมปลาหมอจังเลยก็ได้
มองใหญ่กว่า
อีพ่อมันออกจากเลือดนะ
แต่พ่อบ่าวนางเราใส่บ่มานเนาะ <laughs> พนางเพิ่นลงไปใส่เตาถ่านพี่น้องก็บ่ได้
มองอันนี้นะเป็นไรนะ
เออ
หมดถือมันเป็น มันสู้ได้ไหม
เพิ่นมนหาเบิ่งอยู่หลุม น้ำอยากเลิกโพดเนาะแถวนี้เนาะ
นี่
น้ำเลิก
เอาปลานี่มันออกก่อน เออปลาดุกมันถึงในพื้นหลุดอันนี้
ปลาดุกพายุหลุมติ
มันเป็นหลืบหินนกใหญ่
เออมีมีหลืบหินได้อยู่หั่นน่ะ
ปลาอยู่ในนี่นะ
มันมันอยู่ในหลุมนะมันดังลี่อยู่นี่ค่ะ
ปลาหนีนี่
แม่นถ้าเวลาน้ำบกกะสิเป็นหลืบอยู่
เห็นหมด
เห็นแต่มักเด็กน้อยได้มาหาตึกลิ้น
ตอนนั้นบกเห็นหมดนี่
<laughs> มีได
ปลาเนี่ยเอ้าไม่หมดทันด้วย
ลงมาลุยน้ำพี่น้องเอ้ยพากันมาลุยน้ำ
โอ้โห
<laughs> อยู่ในนั้นบ่
หาไม้ถังออกจากเด็กก่อนที่หลับขึ้นมาใหม่มันจะถึงป้าว่า
<laughs> สายลุยนะนี่ <laughs> สายลุยขาขาวหนาแหล่พี่น้อง <laughs>
คือว่าปลาที่ดอกนะฮะ
อืม
ย่อแบบกบตับต้นเนี่ย
ลุดไปดิ
สองเถื่อนกบเนี่ย
เออ มันบอกก็
กบนะมือปลา
<laughs>
ห่างปลาออกก่อน นี่เขาหลี
มันอยู่ในหลืบหิน
ปลาดุกถึกนี่นี่
อืม
อ่าเอาจุกที่ยังบ่ออก
น้ำก็พอดีแบบอันนั้นก็บ่ขุ่นปานใดเนาะใสๆนี่แหละพี่น้อง
น้ำใสนะ
แม่พี่น้องไอ้เก่งมาเห็นปลาเห็นปลาปลา ปลา
สี่มือ
ปลาบังดูหน่อย
ขอทิมไหมนี่ลายโตทิมสองตัว
ยังดูหน่อย
นี่นี่ปลานี่ขอทิมมา
อู้ หูปลาคอพี่น้อง
นี่นี่นี่สองตัวนี่
อืมบังบัง
มันต้องใส่มอง มือเป่าทางนั้น
บ้าหมานหมานเร็ว
อ่ะ
หมานเร็ว
มาเหลือกิน
เออบ่ไปบ่นี่
มา
ว้าว
เหลือกิน
ป้าพี่น้อง ป้าปลาคอใหญ่
อ่ะใส่กระตุกมาได้ได้เห็นได้ป่ะนี่
อืมตัวนี้บ่ได้ทงยาง
นี่
ทงยางกับตาโลด
โคกูมองมาเลย
<laughs> ไม่ต้องใส่แล้ว
โอ้ยเอามองมาจะเสือ
ป้าบึ้
เออ
ตัวน้อยนะพี่น้อง ลายเติบเลยพอดีแกง
มาล้มแล้วตัวนี้แห้งแล้ว
บ่หลมใส่ทงยางต้นนั้นแห้งแล้ว
บอด
ป้าหมาน
ใส่ได้ป่ะนี่ นานมา
หมาน
ฝีมือพอแห้งล้นมาใส่มองงมอร่อย
มืออาชีพว่าดูนะ
นี่ เข้าปลาเด้อ
ไปเบิ่งอีกก่อนวะ บ่ตกน้องบ่นี่
เขาเอาอยู่ห่างแล้วบ่
กำลังนั่งเพลินๆอยู่พี่น้องเพิ่นวะ มาแล้ววะแล่นมาหา เพิ่นมาแบบเงียบๆเลยเลย
มันอยู่ในหลืบแบบนี้เลย
เออ
ปลามขึ้นมา จีนนี่ขึ้นมาตัวหนึ่งนี่ มา อาหารแนวใส่ปลาแล้วเด้อถึงงุ้มนี่นี่แป๊บหนึ่งเมนปลา
เพิ่นเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย
ไปไล่ขึ้นไปแล้วก็กู้มองมาเลย
มันเป็นห้องพอดีแหละกูมองมา พอดีกินพี่น้องพอดีกินขับหนึ่ง กินหลาย <laughs> กินหลายว่ะหมานพี่น้อง ดีใจเลยได้เลยกะ
ปลาอยู่น้ำจังหลงจังแหล่งนี่
แม่น
นี่คนละพ่อ
ผู้หาได้พี่น้องก็ได้เฮานี่กะบ่ได้กินดอกมาก็ได้อยู่ทางใน
มีปลานะ
ฮะ
จะสิเอาได้หรือเปล่า
มันสิได้บ่อยู่ใน
ได้ปะ
อยากเบิ่งนำ เบิ่งนำก่อน
ไปแล้วบ่
ไปบ่จัง
อืม ไปแล้วบ่ท่าน
อืมมันอยู่ทางใดบัดนี้
บ่ท่านครับ บ่ท่านครับ
บ่ทันก็บ่เป็นหยัง
บ่ท่านก็
หาใหม่หาใหม่ <laughs> บ่ได้ใส่เกลือเลยได้เพิ่นก็ลงมาเลย
มีคนเอียนนะ
อือ
เจ้าคนเอียนนะเคยเอียน เอียน
นี่จับจับบ่ได้ดอกมันหมื่น
เนี่ย เอียน
เอียนก็มี
ใช่ปะ ไม่มีจากหนีนะปลา อ้าหลุดเธอบอกมีใครเบิ่ง
นี่เขาแนมเห็นอยู่ ไม่เดี๋ยว
ไม่หนีเลย อ่ะบ่ได้ซ้ำ
ไปก่อน
ปลา
มันไปแต่บ่จักเขาว่ามันเข้าแถวหลืบแหละ
เขาลืมนะ
แม่น
นี่ก่อนนี่ก่อน
<laughs>
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวพี่ขึ้นก่อน เจ้าคนเอียนนะเจ้ารุ่นกันละ ไม่ว่าแต่ป่า ไม่เคยเบิ่ง
เฮาก็ข้างไปนำเจ้าเลย เห็นปลาแล้วก็ข้างไปนำเลยนะ <laughs>
วะ เครื่องตั้งอะไรละกิน
ขาขาวงมปลา
อืม
<laughs>
มา
มีบ่
ถึงม่งเลยกิน
<laughs>
ถึงม่งขาด
แม่นเขาเจ้ามาใส่ตรงแต่โดนนะบ่
มุ่งส่งครับ
เออ ช่วงยามฝนเนาะ
เป็นห่วงแต่รถอยู่นอก
เด้แนมเห็นแต่ขาวพี่น้องเอ้ยจอดไว้ เราก็อยากเบิ่งนำเนาะบ่ไปแหละ
มันถ่ายดิ
แนวใส่อยู่เทิง
นอกปลาดิสะ
เด้ค่ะ
ปลาหันเลย
แม่นเออได้อีบ่นี่ฮะ
ได้
มาจับเอา ปะไปผู้ เด้ พี่น้องปลานะโอ้ เด้ตัวใหญ่เติบ ได้หลายเติบแล้ว เดี๋ยวเอาปลาใส่ก่อนเนาะ อึบอึบอึบ ได้อยู่ได้อยู่โอ้มันสิมันสิหลุดไปแล้วเนาะบ่ได้เอาถุงยางมาใส่ ได้อีกเลย อย่าพึ่งอย่าพึ่งโอ๊ย
ตัวใหญ่
เอาขึ้นมาเลย ดีได้อันไปได้ป้าปลาคอ ปลาตัวบักใหญ่อื้ออื้อ
เย็บขาได้
มันสิไป
มาหาแป๊บ
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง อะไร
เอาปลาอยู่หันแล้วต้องเข้ามา
มันเผาปลามาพี่น้องเอ้ย ป้าผู้ ตัวบักใหญ่ ปลาคอ ได้อีกแล้ว บ่ล้มพี่น้อง ต้องปะไว้นี่แหละ โอ้ย เฮาคิดว่าเฮาสิมาใส่ปลาไว้ซื่อๆได้ แต่ว่าอันนี้ ได้เลยก็เลยว่า เอาเลยแล้วก็สิกู้มองมาเลย งมเอาพี่น้องปลาบ่ได้ถือมองซ้ำ เอามองมาซื่อๆถือแต่สองโตตัวนี้น้อยหนึ่ง เด้ ตัวนี้ก็ได้ โอ้ เอา มาแล้วบัดนี้ ตอนขาสิกลับแล้วพี่น้องได้อีกแล้ว
ยังมาอีกอยู่
ว้าวว่าไง
อ้าวไว้เสียบัดนี้
ถือแล้วก็ไปใส่
กูมองเมื่อนะนี่กูมองเมื่อ
แม่นบอกบอกเขามองจักดีพี่น้องเอ้ยเขามองสองตัวน้อย <laughs> ได้ได้งมเอา <laughs> ว้า
โอ้ เหลือกินบาท
พอดีเลยพอดีแกง
ต้นซ้ำนี้ยังเต็มหม้อแล้วนี่ นี่ตัวใหญ่ผูกกำกับเบิ่งนะผูกเต็มกำ
เต็มกำเลยพี่น้องปลาคอใหญ่
นี่ ได้หาแนวใส่มัน
ถือเอาได้บ่ไปใส่แนวใส่อยู่เทิงกระตาทงยางนะ
ล่างก็ได้
ล้างมือก่อนเนาะ ได้หลายเติบเด้พี่น้องพอกินแล้ว
หาถุงยางใส่มัน
กลับบ้านได้ <laughs> มันอยู่นะ
ปลานี่ บ่อยู่เนาะแถวนี้
แม่น
บ่อยู่ก็อยู่ปุ๊บ
อยู่ป่าโหพี่น้องเอ้ยปลาก็ได้ <laughs> โอ้ย
ไปอยู่ อยู่วางน้ำตื้นๆตัดเซ็ตก็แล้วอยู่น้ำตื้นพวก
อืม ลองเอาเบิ่งว่าเขาคิดว่ามันสิถือมองก็เลยว่า
อ๋อ
ลอง
อยู่วะ
ปลาอีกแล้วบ่
โอ้เฉย
ออกอีกเลย
โอ้ยเอาบ่ทันมันมีสามหู
เอาบ่ทัน
มีหลายหูโพดเอาบ่ทัน
พอได้กิน
ดักไปสองหู นี่ที่สามครับ
เออ
อ่ะเขาเขา
ไปไปดิ
กินแหละ
มาจับอันนั้นเลยเขาจับบ่เบิด
นะ
จับบ่เบิดว่ามาจับนำกัน สิกูมองขึ้นเมื่อเลยพี่น้องเอ้ย
ถึงมอง
ปลาปลาดุกบ่
มี มันมีเหงี่ยงมันก็เลยติด
ได้บ่
นี่
อ่า ได้ปลาดุกได้ปลาหน่อยสามโต้พี่น้องเอ้ยเขามองนะเหลือนั่นไอ้เก่งจัดการงมเอ้ย <laughs> โอ้ยเนาะ
มาต่อฝีมือ
ทางพี่บ่มีบ่ เงียบเงียบเงาเงาๆทางนี้เนาะ
ตั้งแต่หม้อนี่สิได้เอาไป สางละ
เออไปทางไปไปไปล้างอิหยังให้เราก่อนจังส่งเรา
สาง
แม่น
สักสักแล้วจังล่างแล้วจังสางให้ละ
บ่เข้ามองพี่น้องปลากันเนาะ
คือว่ามันสิมีปลาทางนี้
<laughs>
ปลารถบ่มี
มีแต่ว่าสิพากันกลับแล้วบัดนี้เนาะ พี่น้องเอ้ยได้ปลาพอกินแล้วผู้กระตุกกับเบิ่งนี่หมานอยู่เด้อพี่น้องพอได้อยู่
ขอกู้มองก่อน แกงก็ตัวนอกกระตุกก็พอแล้ว
<laughs> โดย อย่างใดก็มีแต่ว่าสิขอจบคลิปก่อนพี่น้องเอ้ยถ้าพบพ้อคลิปหน้ามาหากินเนาะก็พอได้กินอยู่ มาหาปลาทางไอ้เก่งเพิ่นเขาไปงมตามห้องเนาะ ตอนแรกก็ยืมมองปลาบนเพิ่นมาใส่มันบ่ได้มองมันใหญ่กว่าปลาปลาน้อยๆหนึ่งพี่น้องแถวนี้นะ ปลาขอมันสิอยู่หลุมพู้นแหละเนาะ ได้พอกิน เด็กน้อยมาหาแกงเบ็ดอีหยังอยู่แต่ว่ามันบ่ได้ดอก เพราะว่ามันเป็นแบบว่า คือสิมันบ่ได้หั้นแหละ เห็นเพิ่นมาหาแกงเบ็ดอยู่เด็กน้อยก็ได้เห็นทางบ้านเพิ่นเนาะ โดยคลิปนี้สิลาไปก่อนพี่น้องถ้าพบพ้อคลิปหน้าเนาะโดยจากคลิปนี้ลาไปแล้วเด้อขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี